สวัสดีจ้า พบพ้อกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้า พี่น้องมากินข้าวจ้ะกินข้าวเที่ยงโอ้กินข้าวดึก แม่ใหญ่ณีสิหลับแล้วหลับอีกแล้วจ้ะง่วงนอนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็นเนาะพ่อใหญ่บังคับมากินข้าวแล้วมื้อนี้ อันเพิ่นมาฮอดเพิ่นมานึ่งปลาเด้อจ้ะนึ่งปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องอันปลานึ่งมะนาวติ
ครับผมปลานึ่งมะนาวสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับ
พ่อใหญ่ แต่แม่ใหญ่ณีก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังแล้วดอกจ้ะแต่ว่ารู้สึกว่ามื้อนี้เมื่อยแรงง่วงนอน แต่พ่อใหญ่บอกว่าบ่กินข้าวแลงบ่ได้ต้องมากินข้าวแลงก่อนว่าซั่นว่าแม่ใหญ่ณีว่าสินอนแล้วแหละจ้ะ
<laughs> วันนี้เมื่อยทำงานน่ะเลิก6 โมงแลง
มันตื่นแต่เช้าโพดมื้อเช้านี่
ครับ พ่อใหญ่เลิก4 ทุ่มไป หิวเข่าวไหม <laughs> เอาครับลุยเลย
พ่อใหญ่ลุยเลยจ้ะ
อืม
เพราะว่าเราเป็นสลึมสลือเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อืม
ปลานึ่งมะนาวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ โอ้โหเอาตักวันนี้ตักให้แม่ใหญ่นี่เอา อือหือเนื้อ
ไม่เอากั้งนะคะ
อ่าฮะเอาเนื้อล้วนๆเลยอ่ะ
ไม่เอากระเทียมด้วยค่ะ
อืมกระเทียมส่งมาให้พ่อใหญ่เนี่ย อือหือ
พอแล้วค่ะ
โอเค อันนี้ก็มีน้ำจิ้มสามรสอาจจะ
ไม่เอา
แยกต่างหากราดถ้าเผื่อรสไม่จัดชอบ
มาเด้อจ้าพี่น้องคำแรกแหกมัน
ครับผม โอ้โหจี๊ดจ๊าดอร่อยมากดูแต่เนื้อ
แม่ใหญ่เนี่ย
เนื้อขาวจั๊วะเลย
ง่วงนอนเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่บังคับคือเด็กน้อยเนี่ยนะพี่น้อง
อืมทุกวันเนี่ยมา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 รีบอืม
ปกติชอบพ่อใหญ่กินข้าวมื้อนี้พ่อใหญ่ชวนกินข้าว
อืม ของไหนเราทำให้กินอร่อยอร่อยแล้วไม่อยากกินอยู่
แม่นี่นึ่งอันผักพร้อมเด้อพี่น้อง
อืม
นึ่งใส่ซึ้งเด้อจ้ะ
ปลานึ่งมะนาวใส่ ผักลวก
อัน ซึ่งอันซึ่งหนึ่งผักซึ่งหนึ่งอันปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ปลา อืม
ปลานี้มัน
อร่อยมากหวานด้วย
นึ่งผักมันแซ่บ
อืม
ข้าวมันแข็งไปไหมอะ
อืมข้าวนี่แข็งนิดหน่อยครับ ข้าวรู้สึกใส่น้ำน้อยไปหน่อยไม่เป็นไร เจ้าหน้าก็เพิ่มอีกนิดนึง โอเคอยู่
อืม
อร่อย
มัน ข้าวใส่เวฟปะ เอาออกก็ได้เอาออกนะ
อื มอร่อย
พ่อใหญ่อร่อยให้แกกินไป
อืมอืม ข้าวด้วย
แม่นี่ซ้ำมากินเป็นหมู่ได้อพี่น้องเนาะ อัน ว่าสินอนแล้ว ตาสะลึมสะลือละ ตาเป็นผัวยายอ่ะ แต่ว่าผัก
ผักหวาน
ผักฟ้าหวานจริง
บรอกโคลีครับผม โอ้โหจิ้มน้ำจิ้มปลาละ ผมรสจัดราด อร่อย
เอาบักนาวออก พี่น้องสิได้เห็นปลา
อืม
ปลาสดได้พี่น้องเด้อ ปลามันสดแล้วจ้ะ ปลาเนี่ย เราได้มาจากอันไอดีเนาะ ไอดีเป็นชื่อซุปเปอร์มาร์เก็ต
ปกติก็ไม่ค่อยเจอไอ้ปลาที่มันแช่แบบมันไม่แช่แข็งอะเนาะเมื่อวานนี้เราไปเจอนะ
แต่ว่ามันก็แพงอะเนาะ
อืมปลาสดก็แพงอย่างนี้แหละ ธรรมดาเราอยากกินอร่อยอร่อย
ตัวเท่าไหร่
7 ยูโร 7.60
นี่เจอก้างกินมาได้จ้ะ เป็นคนที่กลัวมากกลัวก้างมาก
เอาเนี่ยไม่มีก้างเนี่ยเอาเนื้อขาวๆเนี่ย
มันไม่ใช่หรอกพอแล้วค่ะยังไม่ได้กินหมดเลย
เออ
แต่กินเลย เนี่ยมันก็มีก้างมาด้วยเหมือนกันนะเห็นไหม
อืม
มันเป็นเบาเหรียญนะพี่น้องอีเหลือจ้ะ
มันก็ต้องติดหน่อยนึงแหละ น่าจะก้างออก
ไม่อย่างนี้เจอก้างปลาเนี่ยขนลุกยามยามยามเลยพี่น้อง บ่ได้เบาเหรียญ
อืมผักนึ่ง หวาน
หวานเจี๊ยบ
อืม
ปลาแบบนี้ป่นได้บ่ฮะ
ได้
มีถั่วแขก ถั่วแขก
อืม บวบฝรั่งครับซูกินี่เปลือกเราเปิดแล้ว
บ้านเราเขาก็เรียกซูกินี่
เหรอ บวบ
ซูกินี่
เหรอ
เหมือนกัน
อืม
ทุกวันนี้เขาทั่วโลกแล้วคุณประสิทธิ์
อืม
อันไหนที่เมืองนอกมีอะ บ้านเราเขามีหมดแล้ว
เหรอ
ไม่เหมือนสมัยตั้งแต่ค่อยเป็นเด็กน้อย
อืม
บรอกโคลีบ้านเราก็มี มีหมดแล้ว
มีแล้วบอกคือมีนะ
สีขาวสี เขียวมีหมด ดอกกระหล่ำเขาเรียกดอกกระหล่ำอ่ะ
หรือขาวดอกกระหล่ำ
อืม ขนาดง่วงๆมากินอย่างแซ่บเลยพี่น้อง
<laughs> เป็นไงล่ะทีเนี้ย ง่วงง่วงง่วง บอกไม่กินแล้วเป็นไง
พ่อใหญ่ ลากออกมาคือจังเด็กน้อยมากินข้าวมากินข้าว มากินข้าวแลงมาซั่นว่ะ นี่ว่าสิบ่กินข้าวแลงนะ
ไม่กินยังไงตื่นมาก็หิวเลย ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่คือ คนเรามันจะเป็นแบบว่า ถ้าเกิดมันง่วงจัดๆแล้วมันไม่อยากกินอะไรอ่ะ
ก็เข้าใจ ต้องมาลองท้อง เราเคยกินไม่กินแล้วมัน ตื่นเช้าขึ้นมามันหิวจัดก็จะปวดท้อง
อืม ไม่กล้าเลยแล้ว ปลานึ่งมะนาวว่ะจ้ะ พ่อใหญ่พริกสิคะพริกให้พี่น้องด้วย
เดี๋ยวก่อนเนี่ยยังไม่หมดพริกพริกพริกเดี๋ยวก่อน
พริกปะ
กินครั้ง อันนี้ให้หมดก่อน
อืม มั่นแท้วะ
โอ้อร่อยมากเนี่ย
มั่นแท้วะป่า
เพิ่งเจอปลาสดๆเนี่ย
มันก็มีตลอดแหละแต่มันตัวเล็ก
เที่ยวก่อนโน้น เที่ยวก่อนโน้นก็ ไม่น่ากินตัวเล็ก นานมากแล้วไม่เจอเพิ่งเจอนี่
อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเมเรน่ะเมเกน่ะ เมเรน่ะอะไรนะ ชื่ออะไรวะ
ฟอเรเลอร์ไม่ใช่
ไม่ใช่ฟอเรเรอร์ต้องตัวลาย
ใช่
ๆมาเมเกรน่ะ
แต่นี้มันเหมือนกับปลากระพงอะไรนะ
เมเรน่ะเมเกรน่ะ ประมาณนี้แหละ
อะไรวะ
ลืมชื่อ
โรดาโรหรืออะไร
อืม มา
เอาเห็นที่ร้านเขาตั้งชื่อไอ้
ใช่ปะ
ยะ โรโรลาโดหรือโรลาเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
มันอยู่กับ มันติดกล่องอยู่นะ จำชื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย อืม ทำไม่พอ
เนื้อปลามันจะเหมือนแบบเนื้อปลากระพงบ้านเรามากใกล้เคียงมาก
เหรอ
อืม
อืม
ปลากระพงขาวตัวเองที่เขามาทำนึ่งมะนาวเห็นไหม
ไม่รู้ไม่เห็นนี่ไม่รู้จักปลากระพง
อืมอืมปลากระพงขาว
อาจจะเคยรู้จักแต่ชื่อ
ที่เขามันชอบทำนึ่งมะนาวบ้านเรา อืม นี่ผู้ใหญ่กินแล้วติดใจเลยเนี่ยมันใกล้เคียงไอ้เนื้อปลากระพงมาก ปลากระพงขาวที่เขามาทำนึ่งมะนาวกันเนี่ย
อืม
มันเนื้อจะหวาน
ทำไม
เดี๋ยว อร่อยมาก
อืม น้ำจิ้ม พริกเลยค่ะ พริกเลยพ่อใหญ่ พริกให้พี่น้องเห็นด้วย แฟลบ
อืมอืมอืมทางนี้หนังหลุดเลย
น่ะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เหลือแต่เนื้อ
อืมอืม
น้ำจิ้มราดอีกไหม
ไม่ไม่พอแล้วจัดแล้ว
อ่ะ
อืม
น้อยหนึ่งอ่ะ
อ่า
เอาเลย แม่ยายนี่สิเก็บกระเป๋าแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าเจ้าเป็นบ้าติฉันว่า
อืม
บ้านเจ้าเป็นบ้าติว่าซั่นว่า เจ้าสิเก็บกระเป๋าไปไส ข้อยสิหนีสงครามจ้ะ
มันยังห่างไกลอยู่เยอะเลยเตรียมเก็บกระเป๋าแล้วเลยพี่น้อง
บ่ได้ดอกพี่น้องแม่ยายนี่ต้องเซฟไว้ก่อนเนาะ
โอ้โห
อืม พี่น้องก็ได้คันมีหยังก็บอกกันนะเด้อพี่น้องเด้อ อืม พากันหัวขวัญกันเนาะ พ่อใหญ่บอกว่าจะเก็บไปไหน
อืม
<laughs> แม่นี่ไปแล้วจ้ะ
สาว ร้านเอเทียมสนิทกันเพิ่นหัวรออยู่มื้อนี้เขาไปเบิ่งของอ้าวจะซื้อข้าวอีกไหมว่าซั่นเพิ่นว่าจะหมดแล้วนะเพิ่นน่ะแกล้งแซว
อันข้าวมันนั่นข้าวมันสิขึ้นราคา
ก็หัวเราะ
บอกให้แม่ยายนี่ไปซื้อไว้อีกว่าซั่นว่า หัวขวัญกัน ผัก กินกับแจ่วแฮ่งแซ่บอ่ะ
อืมอร่อยมาก
อือหือ
นุ่มอย่างเงี้ย พ่อใหญ่ชอบเลยผักหวาน อร่อยมาก
ผักหนึ่งนี่แซ่บแซ่บหวานค่ะพี่น้อง
อืม เวลาต้มก็อีกรสชาติอีกอย่างหนึ่งแตกต่างกันมากนะ
ต้มมันจะ
จืดอะนะ
มันจืด
อืม
มันไปกับน้ำหมด
นะ
เนื้อปลา
ได้ไหมอร่อยมากนะ เนื้อปลาชอบกินมากเลยปลาเนี่ย
โอเคนะจ้าพี่น้อง แม่นี่จังใดกะ ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เรากินต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่
แม่ใหญ่นี่กะ บ่อยากกินข้าวแลงอีหลีแต่พ่อใหญ่เราบอกว่าบ่กินบ่ได้แล้วจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราย้านนั่นเราย้านเมียเราจ่อย
<laughs> ไม่ได้หรอก เลยกินไม่กินตื่นเช้ามาแล้วก็หิวสิ
บ่อั่น คนมันเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยบ่อยากกินอิหยังเนาะพี่น้องเนาะคันมีความรู้สึกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อย่า เข้าใจอยู่
โอเคนะจ้าจังใดก็ฝากไว้นะเด้อจ้ากับคลิป ปลานึ่งมะนาวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
จ้ะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
ครับขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนมีความสุขครับเจริญรุ่งเรืองในการเงินการทองครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าจู้